ชาวเน็ตทึ่งกับสิ่งที่โน๊ต วิเศษทำให้แพทริเซีย เรื่องนี้ต้องยอมจริงๆ เรียกว่าตั้งแต่ฝ่ามรสุมความรักจนกระทั่งเปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการ ความรักของทั้งคู่สุดสวีท อย่างคู่ของนางเอกสาวคนสวยแพทริเซีย กู๊ด และหวานใจไฮโซหมื่นล้านโน๊ต วิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์ ก็มีมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิงที่แม้จะไร้รูปคู่สวีทแต่หนุ่มโน้ตก็มีความคลั่งรักแฟนสาวตามมากดไลค์ให้สาวแพทริเซีย กู๊ดทุกโพสต์ไม่เคยห่างหาย ยืนยันได้อย่างดีว่าความรักยังดีแถมหวานขึ้นทุกวัน ได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆ จนแห่แซวกันใหญ่ว่า ยอมใจพี่โน้ตคนคลั่งรัก ก็นะมีแฟนสวยเข้าใจได้จ้า